ไม่ใช่แปะ
อีสามี ปาจิโตเห็นหน้ากูลบหน้าลบตาอีสันดานย่างดี
ไว้
อีเป็นหนี้กูบ่ใจ มึงเป็นหนี้กูมึงจำได้บ่มึงก็ว่าสินัดใส่กูมื้อนั่นกับมื้อนี้มื้อนี้กับมื้อนั่นบ่เป็นไปตามนัดมึงสิใส่หนี้กูยามไหน
โอ้ยนายเด้หนีหนีไล่บ้านมาได้ยังมาพ่อเจ้าหนีอีกอยู่ โอ้ยไม่ใช่แปนข่อยใจดอกหนีเจ้าน่ะไอ้หัวฝรั่งข่อยมาตะนอกก่อนภาษาเรื่องซ้ำนี่คนหมอยข่อยบ่โลนดอก
อีเนี่ยฝรั่งไง
เจ้า
ใส่เงินเกินหน้าเกินตาเขาว่ามึงเลี้ยงเด็กเป็นบ่
เอาเจ้าคือหู
เป็นหยังกูสิบ่ฮู้บอกนั่นมันอยู่มหาแม่นบ่
แมน
เอ้ยอีกล้วยเขาอยากกินยาอ่อน
ไผสิอยากกินหญ้าแก่แม่นบ่เขาก็อยากกินหญ้าอ่อนตัวเนาะผัวพลังบ่จะเทียงไผสิปล่อยหีเจ้าของบ่าเวอยู่นี่
อีบ่บังหน้าจะของไปหามาเด็กน้อยเขาบ่มักมึงดอกอีห่ามึงเอ้ยเขาล่อใส่เงินมึงซื่อๆมึงถามกูนี่บอกว่านั่นกูจักมันดี
เอาเจ้า มันเป็นหยัง
กูเบิดน้ำมันบ่หน่อย
เอาบ่ตรงนี้เจ้าก็ได้มันสิบักอันนั้น
มึงกินน้ำไตสอกกู กูสิบอกสิสอนมึงกูมึงโง่กูลิโตนมึงอีหนาโง่
โอ้จัง
คนซุมือนี่มันตัวมันต้มกันไง เขาบ่ได้ฮักมึงดีดอกเขาตัวเซิงมึงซื่อๆอีห่ากินหัวมึง
มันตัวเสื่องข่อยที่สั่น
เอ้ย
มันแมนบ่ว่าตัวเสื่องข่อยข่อยคือได้ข้างคักข้างแน่อยู่สั่น ข่อยก็หูจักดอกเมียแฟนข่อยมาเขาข้างเดียว
ตายแล้ว
ก็เฮ็ดจังไดก็สิได้มันมาเป็นผัว บอกข่อยแน่สอนข่อยแน่ในฐานะเจ้าเป็นกะหรี่เก่า
กะหรี่แม่มึงใส่กูบดว่ารักแต่โดดแล้วมาถามเรื่องนี้
เจ้าจะบอกข่อยแน่เพราะข่อยจะเป็นวิทยาทานในฐานะเจ้าเป็นกะหรี่เก่าน่ะแม่
ประกอบกับหัวอีห่านี่แสดงบอกกะหรี่ข้ามกะหรี่สองข้ามกับกะหรี่บอกอย่างมึงก็ย่านกูจะตายคนแน่ คันมึงอยากพูดกูก็สิบอกสิสอนเพราะเป็นวิทยาทาน
เออ
ในฐานะกูเป็นกะหรี่เก่า
น่ะเห็นบ่
กูสิสอนอีกกะหรี่ไหม
จ้า
แต่กูเป็นกะหรี่แต่กูเป็นสาวกูเล่นของตัว
เล่นหีเจ้าของเนี่ย
นี่แม่มึงเสียนี่มันคนละอย่างกันเล่นของกับเล่นหนีมันคนละอย่างแล้วกูเล่นของกูเล่นคาถาอาคมกูเล่นผู้มหาเสน่ห์นี่แม่
ที่
นี่แม่อีงางตาเดียวมึงก็เห็นบ่นี่นะ
ใส่ นี่ที่ของขังเจ้าอีงาง
เออ
มันมางางคักงางแง่แท้
เอาแต่อีงางตัวมึงจะไม่ก้มกองก้นยุติเดียวนี่
เจ้าก็เบิ่งได้มันหยังหีแดงจึงคืนอยู่
ว่าแดงไปไหนของกูมันเป็นอีงางสาวมันก็เลยแดง
ที่ฉันนี่งางเขาล่ะ
แต่อีงางเขามันเป็นหีแหล่ฉันตัว
โอ้ยมันอีกขังบุบุเป็นไง
อาจจะของยังบ่นี่กระได ตั้งแต่ออกมาประจันเศร้าห่องอยู่ จางบ่เจ็บคอเนาะ เหลือเจ็บคอแค่
เอา
หืมนี่เขี้ยวเนาะ
มันมันอีกขังบ่เดิน
ก็ขายแต่ได้ของกูเรียนมาจากไส้เดือดเขมิ้นผู้นี้นี่
ที่
มึงเห็นบ่นี่กันว่าเสือมันมีคาถากำกับกูกูสวดคืนนี้มาหอนคือโลดดิ
มันแมนบ่บุ
ก็อีนี่ดูถูกของกูเนาะเบิ้งกูสิร้องของให้มึงโอ้มูมาอุอาอุอา แล้ว
อ่ามึงเอ้ยกูนึกว่าหมาหอนอีหานี่หอน
ผัวหมา ผัวมีนี่เมียหน่อย ฉันไม่สวยตรงไหนฉันไม่สวยตรงไหน
อย่าว่า
ผัวเป็นนี่เมียหน่อย วันนี้ฉันจะโดดน้ำตาย โดดน้ำตายเนี่ยไม่มีคนใจเลย
อีหลาอีหลาจะเฝ้าจะเฝ้าจะเฝ้าจะโดดจะโดดไหลอีหลาจะโดดถอด
โอ้ยหมดทางไหนไม่หยังไม่ยัง
จะโดดจะโดด
เป็นยังจะห่วงคอยกิน
บอแต่บ่โดดมันก็เป็นตาย่านพวกพี่หลอกละแม่ แค่จังเลยมึงตายไปเป็นพี่หลอกแผ่นดินมีที่มีหมองอยู่เตี๋ย
ทานี่นี่ปิ่งบ่
ไปถามหามันเฮ็ดหยัง
อยากให้เขาหี
ปิงตาบอดถ้าได้จังสิมาเขาเขาแม่กูเป็นปิงกูบ่เขาได้กูชีเดียด ป๊าดอีหลาจะจะเข้าตาย อุ้ยมึงกะใจเย็นๆมาแต่งตัวงามอยู่ตัวละอีหลาป๊าดมาใส่แหกคักแหกเนี่ยแท้
อย่างคนบ่เห็นหี
ใส่ชุดนี้เขามาคืออิงฟ้าคักแท้
อิงอิงฟ้าใส่
อิงฟ้าเขาประกวดมีแก่ในที่สองอันนี้
ข่อยว่ามันอิงฟ้าข่อยอิงเสา
เอาก็ได้ยิงเสา
เมา
มึงอกหักจากผัวคนไหนผัวมึงคนว่าลิ้นคนอุบลนี่ติ
ว่าคนงานนี่บ่ได้เห็นขาอ่อนข่อยดอก
อุ้ยแต่กู
ข่อยบ่มีขาอ่อนก็มีขาแข็ง บีบได้กับบ่บุ่มพุ่นน่ะ
ผัวมึงคนใส่มึงจะไปสวรรค์มันคักแท้
ผัวข่อยผัวพลังพุ่นน่ะ บ่อยากได้บ่อยากน้ำใจ
มึงตั้งสติดีๆเนี่ยภาษาฝรั่งมึงสิไปสะอื้นสวรรค์มึงสิไปเสียดายหยังมันอยู่หันอยู่นี่
ไม่ใช่หลายจังไหนค่อยไงทำแขนพี่น้อง
อีหลาทำใจสาเลิกจากฝรั่งเอาคนไทยนี่สานี่นั่งอยู่เต็มหนาวิธีสิบลืบอยู่
ว่าว่าคนไทยมันค่อยหน่อยมากเลย หน้าหนาวตั้งสี่หัวเขาได้ดึงหัวออกคือหัวช่วง
โอ้จริงไรเลยทอ อีหลาตั้งสติก่อนมึงคือเห็นหน้าพ่อหน้าแม่ก่อนแน่
เดี๋ยวเอาเงินแควนมาเนี่ย
ขอบคุณหลายๆค่ะอีแม่อยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงเด้อ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ เออ
ครับขอบคุณค่ะ
นั่นมาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
จ้าโอ้ยผู้ดีผู้งามเนาะอ้า
ค่ะ
ยคนว่าลิ้นหน้าตาดีผู้งามเนาะ
เออ
เอาเข้าย่องอยู่กับข้าวลูกค่ะแม่
หน้า หน้าตาดีกว่าคนขอนแก่นผู้เดียว
มึงเฮ็ดหยังมึงก็ตั้งสติเนี่ยคือเห็นหน้าพ่อหน้าแม่ผู้อยู่เฮียนนี่
ว่าว่าพ่อกับแม่ขอให้ไปหน่วยหน่วยบ่หน่วยล้านเป็นล้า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 น
อีสำลีมึงเห็นบอกเสียใจบอกเขาเด็กผัวฝรั่งด้วยแบบมึงก็เด็กผัวฝรั่งทุกแท้
ก็ยังว่า
เห็นบอกน่ะเขาเฮ็ดพินัยกรรมให้พ่อให้แม่เขาเป็นล้านผู้นั้น
มันเป็นที่ไหนกรรมเฮ็ดนี่เฮ็ดศีลไว้บ่หน่อยล้าน
ตายได้ล่ะ อู้อีหลา ก่อนสิ ตายที่ที่ตายอีมึงกระทอดท่านสาสมบัติน้ำข้อมึงนั่นให้กูสากูว่าได้อยากได้ของมึงเลยกูได้กูกะสิไปขายทำบุญหามึงมีจักบาทในกระเป๋านี่
เอาไปเลยเอา กระเป๋ามันมีเงินมีแต่ถุงยางอันนี้ไม่นั่นแหละ
เอามาหาเมียมึงอย่างนี้นี่
นี่นี่สร้างคนจะเห็นว่าเจ้าเงินนี่
กูสิไปขายท่านหามึงอีหลามึงจะได้ขึ้นสวรรค์
ทอดจากบาทล่ะ
ห้าบาท
อุ้ยหาบาทก็เสียงไงแท้
มันท่องโกงเนาะ
เอามาสักอีหลา
เจ้าที่ไปเห็นท่านหาหอยเลย
เออกูขายสิไปขายท่านวัด
สาธุเนื้อเกิดชาติหน้าชาติไหนเนี่ยพ่อฝรั่งเนื้อพ่อนิโกเด้อ
แหมใหญ่กว่าเก่า
เอามาหมื่นหนึ่ง
ว้าย
เอามันคือไหวซื่อๆเลยจะมันยังมือหนึ่งเดี๋ยวนี้
ไม่ไงบ้านยังไก่คนเอาใส่ปากเหรียญห้าเหรียญสิบอยู่เลยไปเอาน้ำหมื่นหนึ่งนี่เห็นว่าจิตจะว่าเอามาขึ้นแล้ว
เอาอีนี่ต้องหาบาทมันขายมือหนึ่งมันนี่เอาอีนี่จะไม่งูเอาเอาเอาอีหลา
ใจโหลดใจโหลดเงียบไป
อีหลาไปขึ้นสวรรค์เถอะไปไปอีหลาไปตายไปขนาดไปตายไปตาย
นาฬิกาคอยก็จะขายไม่ยัง
ขายแค่บาทไปนี่
เมื่อหน่อยมื่นคนที่ขายน้ำหาพันนาฬิกาฝังเพชรพร้อมเนี่ย
โอ้
เอาเอาอีหลามาโอ้ยขันแม่นได้กูกะสิไปขายท่าหนามึงขึ้นสวรรค์ได้อีหลาเด้อ
รายการฝังเด็ก
ตุ้มหู ตุ้มหูคอยก็จะขายเพราะมันตุ้มหูธรรมดาตุ้มหูไข่มุกนี่
ป้า ตุ่มหูไข่มุก
เพราะมันไข่กับแก่นี่
ป้ามันหน่วยใหญ่แท้ไข่มุกอันดามันพุติลาเนี่ย
มุกดาหารนี่
มีอยู่ตี
เอาละสุดเนี่ยก็สงามแต่ให้เอื้อยขอสักเป็นอย่างใส่หยวกฝรั่งห้าปวดฝรั่งเอื้อยมา
จะเอาเถอะขันก็ได้ใช้ส่งใน
ไปอย่างที่ว่าใส่
บ่ได้ใส่ถุงในมันกระจิบอยากอายเฮ็ดหยังบ่ได้ใส่ถุงในมันกระจุ่มไปน้ำน้ำแล้วขอบคุณหลายเด้อค่ะเด้อ